หลวงพ่อสาครท่านได้อุปสมบทเมื่ออายุครบ 20 ปี โยมมารดาและญาติพี่น้องจึงได้ร่วมกันจัดพิธีอุปสมบทให้เป็นภิกษุที่วัดหนองกรับเมื่อวันพุธที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2501 โดยมีพระครูจันทโรไทย หลวงพ่อดิ่ง เป็นพระอุปัชฌาย์และพระอธิการเคียง วัดไผ่ล้อม เป็นอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่ามนูญโย เมื่ออุปสมบทแล้วได้เดินทางไปจำพรรษาที่วัดละหารไร่ และได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทิม เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยและพระพุทธาคมจากหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อย่างจริงจัง จึงได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆจากหลวงปู่ทิมจนหมดสิ้น โดยมิได้ปิดบังแต่อย่างใด เรียกได้ว่าเรียนได้กระจ่างชัดรู้จริง สามารถปฏิบัติได้เมื่อมีความเชี่ยวชาญในพระคาถาต่างๆที่เรียนแล้ว ด้วยใจรักในด้านนี้ จึงได้เสาะแสวงหาศึกษาวิชาอาคมจากหลวงพ่อเพ่ง สาสโน วัดละหารใหญ่ ซึ่งหลวงพ่อเพ่งรูปนี้เดิมเป็นมหาดเล็กในเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จึงได้ศึกษาวิชาอาคมจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า มีวิชาด้านคงกระพันเป็นเยี่ยม เขียนอักขระลงบนแผ่นตะกั่วเพียงตัวเดียว ให้คนทดลองยิงก็ยิงไม่ออก